กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับกลับมาอยู่กับเกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับก็ในวันนี้นะครับเราจะมาสอนแต่งปืน Type ยี่สิบห้า กันนั่นเองนะครับแต่ แต่ตอนนี้ถือ เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ เดี๋ยว Type ยี่สิบห้า นะครับก็เป็นปืน meta อีกกระบอกหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เล่นดีมากๆเลยนะครับ patch นี้นะครับก็ ของแต่งก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับทุกคนนะ ก็ไปดู gameplay กันเลยนะครับอย่างรวดเร็ว Let's go ก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับด่านไอซ์เบิร์กนะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะก็เป็นด่านใหม่อีกด่านหนึ่งนะครับ signature ของมันก็คือ ว่ายน้ำดำน้ำได้นั่นเองนะครับ ก็ทีม Deathmatch นะฮะ ไปเลยกับ Type ยี่สิบห้า ตาย
We tied for the lead.
หึ
We've taken the lead.
ก็ปืน Type ยี่สิบห้านะครับเป็นปืนที่ติด meta นะตอนนี้เลยนะครับมีคนใช้แบบเยอะมากๆเลยนะครับ และคือมันดีมากๆเลยนะครับ
Enemy contact.
ที่ทำให้มันดีได้ขนาดนี้ ล่ะ
Cover me. Reloading.
บอกเลยว่าพึ่งบารมี magazine นะครับ magazine ตัวที่เพิ่ม damage นะครับ ใครไม่ใช้นี่ถือว่าผิดเลยนะฮะ
Enemy down.
อุ๊ย เออ thank you กัน กำลังจะง้างระเบิด นี่ไง no scope ไปดิ อื้อหือธรรมดา คลิปนี้เสียงเพี้ยนๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่สบายนะฮะ
Need backup!
อันนี้บอทอันนี้บอท เอาตัวนี้ก็ละกันโอเค
Need backup! Enemy down! Reloading! Cover me!
ก็ไม่ได้ลงคลิปนานมากนะครับพูดอะไรผิดพูดอะไรถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพูดผิดพูดถูกก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
Tango down!
ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยกระสุนหมดแล้ว เพราะว่าโทรศัพท์มันแหลกนะครับก็เลยต้องซื้อเครื่องใหม่เนาะ
Contact with enemy!
ไม่ไงตายเอ้ย ไม่ตายซะด้วย เราฆ่าตัวตายเอาก็ได้
Contact with enemy!
เออมา กระสุนมาแล้ว โอเค ก็ที่ผมไม่ได้ไปถ่ายคลิปนะครับก็อย่างที่บอกนะครับโทรศัพท์มันไม่ดีนะครับก็เลยซื้อเครื่องใหม่นะครับ นะสำหรับเครื่องใหม่ นะครับ ก็ เดี๋ยว มันมาทางสองข้าง
Targets in sight.
ตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเคตายไปหนึ่ง หัวเลยเหรอ เกินไป เกินไป หัว นี่เราขอคืนหน่อยละกัน ตัวเดียวกันเนี่ยคน มาเลย เฮ้ย มันแคมป์ทุกคน แคมป์หมอ แคมป์หมอ อย่าแคมป์ไม่น้อง บอกเลยนะครับ นะครับ ไอตัวนี้มันดำมองไม่เห็น อยู่ข้างหลังครับ อื้อหือ สู้คนนี้ไม่ได้จริง หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ เรายิงไม่แม่นด้วยแหละเมื่อกี้ เลเซอร์มาแล้ว เลเซอร์มาแล้ว
Deploying orbital laser.
นี่แล้วจบพอดีนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ Type ยี่สิบห้านะครับ ชอบกันหรือเปล่านะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วผมกลับมาทำคลิปแล้วนะครับ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้านะครับทุกคน Let's go.
Enemy in sight.